Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบเล่น Nintendo Switch ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicles 2 กันนะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว PVP ต่อสู้นะท่านผู้ชมนะมีให้เล่นเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ก็ภาคนี้นะครับมันเป็นภาคต่อจากภาคแรกนะที่แบบว่าเป็น ภาค เรือ ย่านลื่นลมนะท่านผู้ชมนะย่านเริงลมนะครับเป็นเสาหลักเสียงแล้วก็ หมู่บ้านตีดาบช่างตีดาบนะครับเป็น สองคนนี้นะครับมุอิจิโร่นะฮะแล้วก็เป็นภาคมุซันนะก็คือ 3 ตัวปราสาทไร้ขอบเขตนะภาคนี้มี 3 ภาคนะที่เข้ามานะครับในภาคนี้เนาะ คลิปนี้จะทำมาเพื่อนะครับใช้ในการทดสอบว่ามี FPS เท่าไหร่เล่นได้กับเครื่องอะไรบ้างมีภาษาอะไรบ้างนะครับแล้วกราฟิกเป็นไงนะครับก็ใช้ในการตัดสินใจในการซื้อเกมเกมนั้นนะท่านผู้ชมนะเราจะเล่นกับตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 นะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับบอกก่อนนะครับว่าถ้าซื้อแบบตลับเนี่ยสามารถเสียบเล่นได้ทั้ง Nintendo Switch 1 และ 2 เลยนะท่านผู้ชมนะ frame rate เนี่ยต้องมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยฮะมันไม่ได้ for Nintendo Switch 2เนี่ยมันจะถูกล็อกอยู่ที่ 30 เฟรมอยู่แล้วเกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับผมหาดูแล้วนะครับมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับไม่มีปรับตั้งกราฟิกนะ แล้วก็มีภาคญี่ปุ่นนะครับแค่นั้นแหละ ประมาณนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมราคาตัวเกม 1,990 บาทนะครับถ้าแบบเช่าที่พี่เช่าอยู่เนี่ยก็จะเป็น ราคาประมาณ500กว่าบาทนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ ตัวเครื่องเนี่ย17,990 บาทกับ Nintendo Switch 2 นะท่านผู้ชมนะอันนี้ทำคลิปรีวิวไว้แล้วไปดูกันได้นะครับอ่ะคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเรามาดูกันซิว่ามันจะได้กี่ FPS นะท่านผู้ชม Come on bro ไปลุยฮะ นี่อันนี้ลืมบอกนะครับมันจะมีแบบแนวเนื้อเรื่องนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แนวPVP โหมดเล่นกับเพื่อนได้2คนนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตนะส่วนอันนี้ออนไลน์จำเป็นต้องใช้เน็ตนะครับถ้าแบบเช่ามันจะออนไลน์ไม่ได้มันจะเล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ถ้าเป็นแบบตลับนี่เล่นได้นะครับอันนี้ก็เป็นโหมดน่าจะเป็นโหมดซ้อมนะนี่อันนี้ก็โหมดซ้อมเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนั้นแหละนะครับมาเราจะมาเล่นแบบ story กันนะ cutscene เนี่ยได้ประมาณ cutscene ได้30 fps ล็อบบี้ได้30 fps นะเล่นก็น่าจะ30เหมือนกันนะผมคิดว่านะครับไป Let's go เอาละ มา
謝らない。
นี่ตัวเกมโหลดไวอยู่นะท่านผู้ชมนะ เอาละ รอบนี้อิโนสุเกะเรา นะ อันนี้เราสู้กับดาคีนะท่านผู้ชมนะ โอ้ยหื อุ้ย อันนี้เป็นแบบเนื้อเรื่องนะครับตอนนี้เรากำลังสู้กับพวก ดาคิกับเคียวทาโร่นะ อยู่ในสถานบันเทิงย่านเริงรมย์นะ โอ้โห อุ้ยทำไมหลบไม่ได้วะ นี่ สวย นี่ นี่
負けるわけないでしょ。イライラするわ。そこね。
นี่ เอ้ยเข้าไปทำไมวะนะทีนี้ นี่ นี่ มาสิ
動けるの？女と違ってあんたたちは傷ついたらすぐに治らない。
นี่ นี่สวย
っていうのに。
มันเปิดตาว่ะคุณดู
許さないわ。
มาครับ ฟับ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 สวยฟับฟับ นี่ นี่ ผมวิ่งไปกลับทำไมวะ โอ้ อุ้ย เล่นยากกว่าภาคแรกเยอะเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่เอาสิสวย หยอ ฟึบฟึบสวยหลบมาครับ นี่นี่นี่ นี่
八つ先にしてやるわ。
มิเตคุดาไซโย สวยสวยสวย โอ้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  โอ้ย
鈍くなってるわね。
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว เว้ย
私に勝てるだなんて。
นี่เป็นไงน่ะเลือดมันเหลือนิดเดียวคนดูผมตีไม่โดนสักที ตีโดนยากนะครับ แรงเอโอเคเซนิสึเรา ต่อไปก็เป็น อันนี้นะไอ นี่โคตรไวอะเซนิสึโคตรเร็วอะใช้ได้แค่ท่าเดียวแต่เร็วจัด นี่โนสุเกะ ต่อไปจะเป็น ทันจิโร่นะครับทันจิโร่จะไปช่วยฝั่งนู้นช่วยด้วยพี่ชาย ฝั่งนี้กันนักอยู่ โอ้โหโคตรเดือดเนี่ยในหนังอ่ะโอ้ในการ์ตูนอนิเมะแม่งโคตรเดือดอ่ะภาพอ่ะ มาแล้วทันจิโร่ เฮ้อ ไปสู้แล้วทันจิโร่เรา เฮ้ย 开心อ่า นี่เอาสิ มา หลบครับหลบครับ นี่โดน สวย นี่โดน นี่โอ้โหดีนะกดทันไปเข้าไปทำไมวะนะกดทันแต่เข้าไปทำไม โอ้เด้อจีเอือ สวย สวย โอ้ย ผมเห็นจังหวะเมื่อกี้นี้คนดูอุตส่าห์เข้า นี่สวยครับเสริมสองเลือดมันหายอยู่เลือดมันหายอยู่ ปึ๊บ นี่นี่เรียบร้อย อย่า นี่เลยนี่ โอ้ย มันยากจังวะ เปิดปลาแล้วเว้ย เรียบร้อยฮะหนักจัดคนดูกว่าจะเล่นจบได้ ยังไม่จบอีกเหรออ้าว มาสิเดี๋ยวโชโตมาเตะ หลบจัดหลบจัด นี่ เอ้ย สวย มันกำลังข้างแล้วมันข้างมันข้างมันข้าง เอ้ย <laughs> มึงมีเลือดอีก2 เกตกูจะชนะยังไง มา มีเลือดอีก2 เกตกูจะชนะยังไงแล้ว สวย
住んでんのはてめえの方だろうが。はっきりとした勝ち筋がな。
มันเร็วจังวะ สวยติดแล้ว ฟันติดแล้ว จวง นี่เอาไปกิน สวยบูทแล้วครับ เซรั่มนาราบูทบูท เซรั่มนาราบูทบูท เซรั่มนาราบูทบูทสวย นี่ มัวละมัวละนี่มัวละ ผมเปิดบานแล้วนะคนดูนะ เรียบร้อย โคตรเดือด อีกฉากนึง เอ้ยตากูบอดแล้วมั้งเนี่ย ปิ้วอ๋อทันจิโร่เราช้าไป ช้าไปแกน่ะ ฮิโนคาเมะคังุระ ยัง บ้าเอ้ย มาแล้วครับฟานปานมาแล้ว ฮิโนคามิคากุระ บ้าเอ้ยนี่มันอะไรกัน ฉันน่ะ นี่มาช่วย ไม่ได้ตัวนี้ก็ช่วยไม่ได้ สีสื่อแล้วก็โหดเหมือนกัน อ๋อนี่แค่ท่าเดียว ไม่มีทาง อีกท่าหนึ่งเหมือนกันประสานกัน คุณพี่จะช่วยด้วย กูยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย ไอ้น้อง อ๋อ เอาสิ Perfect เรียบร้อย ตุยทั้งคู่ฮะ เรียบร้อยอันนี้ข้ามไม่ได้ครับต้องดู เรียบร้อย นี่ได้ตัวมาเพิ่มนะครับเกียวซาโร่กับดาคินะ โอเค ข้ามเลยครับผมไม่ดู คาซิงอยู่แล้ว บายกายาเร เย้ มันมีอะไรให้ดูนักหนาวะ กด skip ประมาณ10 กว่ารอบแล้วเนี่ย chapter 3น่าจะจบแล้วนะคนดู เรียบร้อยฮะ เย้ นี่โอ้เซนิสึปลดล็อก อิโนสุเกะ เคียวทาโร่ไอเกียวจูโร่ เอ้ยไม่ใช่เกียวจูโร่อุซุยเตนเงียน อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับทีนี้ผมจะไปลองเล่นแบบ PVP ดูบ้างนะนี่ PVP โหมดนะครับ หวานเจี๊ยบนี่กับ CPU นะครับ ไปน่าจะได้ตัวเข้ามานะท่านผู้ชมนะอย่างที่ผมบอกนี่มาจริงๆด้วยนะครับนี่สองพี่น้องตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นร่างเกียวจูโร่คนเดียวเกียวทาโร่คนเดียวโอเคเดี๋ยวผมมาเล่นนะครับก็มันจะมีมุอิจิโร่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับกับ <coughs> มิซุรินะ โอเคเราจะไปเจอกับสองพี่น้องนี้สักหน่อยเฮ้ยมีนินจาเข้ามาด้วยนี่ว่า3ตัวนี้
私たちに勝
ไป มีด่านไหมด่านที่เพิ่มเข้ามาเราชนะเราไม่ได้ไอ้ตรงนี้ทำไมเราไม่ได้วะคนดู เนี่ยมันก็ยังล็อกอยู่ผมไม่เข้าใจ ไอ้บ้าเล่นแล้วทำไมมันยังล็อกวะ เนี่ยไอ้ด่านไฟอย่างเงี้ย โอเค ไฟแห่งฝันนี่ลอนดอน มันล็อกด่านทำไมวะโอ้โหสิ่ง ไปลุยฮะ นี่มาแล้วจับ คอยชิน สวย สับปกติก่อนนะครับอันนี้ เป็นเสาหลักหมอกนะท่านผู้ชมนะ สวย อุ้ย ปั่นก่อนสวย นี่ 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 อย่า นี่อันตี เรียบร้อย อ๋อเสาหลักหมอก มุอิจิโร่ว้าว เรียบร้อยเลยครับหวานเจี๊ยบ ตัวเอง โหดจัด มา รอบนี้เอามิซุริลงมานะครับคุณดู นี่อุ้ย สาวๆเจอกันเสาหลักแห่งความรักจ้านี่ ปึ๊บ ถ้ายืนนิ่งๆจะเป็นการชาร์จนะท่านผู้ชมนะ มาดิ สวยสวย นี่
心拍数を上げなくちゃ。
วิ
行くよ。
นี่เรียบร้อยครับเป็นไงล่ะ กระบวนท่าที่5ซะด้วย เสาหลักแห่งความรักปิ้ว โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicle นะฮะ ภาค 2 นะครับท่านผู้ชมนะก็ไปจัดกันได้นะครับ ก็ตัวเกมนั้นได้ทั้ง6รันได้ 30 fps นะครับทั้ง Nintendo Switch 1 และ 2 เล่นด้วยกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch 1 2 นะครับ หรือว่า OLED OLED แล้วก็ไอตัวอะไรนะ ผมจะพูดว่าอะไรวะไอตัว Lite นะครับก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะก็ไปจัดกันได้นี่ครับคนดูสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูหวานเจี๊ยบนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะทั้งแบบเช่าแล้วก็แบบแผ่นนะแล้วก็ตัวเครื่องนะครับแต่ผมทิ้งไว้ให้เนาะนี่สำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่ bye จ้า